อันแน่ นี่เฮียหวาน ใจคอแกไม่คิดจะซื้อเองเลยนี่ไง
แหม ของฟรีเนี่ยใครจะไม่อยากได้วะ เน่ อย่าให้ฉันเห็นแกมาโยนบ้างแล้วกันนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้จริงด้วยว่ะ ไอ้มิแกมาช่วยฉันเก็บเลยนะ
เออ
เร็ว
มาได้ไงวะเนี่ย
อืม อืม ทำไมไม่มีใครโยนอะไรกลับมาวะ เอาก็เอาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหวานหวานหวานจะทำบ้าอะไรเนี่ยไม่กลัวโดนข้อหาบุกรุกเหรอ
ก็ฉันโยนของเก่าไปแล้วอะแต่ไม่มีใครโยนของใหม่กลับมาเลย แกว่ามันไม่น่าสงสัยหรอวะ
ไม่สงสัยเลยแต่กลัวโดนจับมากกว่าไปกลับบ้าน
ไม่กลับ ก็ฉันสงสัยนี่ แกเลิกพูดมากได้แล้วช่วยมาดันฉันหน่อยเร็ว
เออก็ได้ก็ได้มามามาขึ้นขึ้นไป โอ้ย
บ้านเขามืดจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศพศพ
คุณยายคุณยายคะ คุณยายคุณยาย เอ้ย คุณยาย เฮ้ยไอ้มิงตัวร้อนจีเลยอะรีบมาช่วยลูกมา
นี่แล้วไปช่วยเขารู้จักเขาเหรอ
นี่ไอ้มิงอย่าถามมากได้ไหมแกเห็นคนไม่สบายแกจะไม่ช่วยไงฮะ ถ้าเกิดว่าคุณยายเขาช็อกตายขึ้นมาแกทำไง เร็ว คุณยาย
เออเออเออ
คุณยาย คุณยายใจเย็นนะคะ
แต่เรื่องนะแกเนี่ย คนละข้างคนละข้างหนึ่งสองเออ คนละข้างคนละข้าง
ฮะ เร็วๆนะ
ค่อยนะยาย นี่หวาน ถ้าเราตามหาญาติของยายแกไม่เจอเนี่ย เราต้องจ่ายค่าพยาบาลทั้งหมดเลยนะเว้ย นี่แกมีตังค์หรือไง
ถ้าฉันมี ฉันจะเอาของไปโยนแลกทุกวันทำไมวะ ทำไงดีวะ
นี่ หนูเองเหรอ ที่โยนของเก่ามาบ้านฉัน
คุณยาย คุณยายคะ คุณยายฟื้นแล้วอะไอ้มิ้งคุณยายฟื้นแล้วไปตามหมอเร็วเร็ว
โอเคโอเค หมอครับ คนไข้ฟื้นแล้วครับหมอ หมอ
คุณยาย นี่คุณยายเองเหรอคะที่โยนของให้หนูทุกวัน
ก็ฉันนี่แหละ จริงๆแล้วอะ ฉันกะว่าจะเก็บของพวกนั้น ไว้ให้ลูกสาวฉัน เพื่อวันไหนที่ลูกสาวฉันกลับมา เขาจะได้กินของสดๆใหม่ๆ ใช้แต่ของดีๆ แต่กี่ปีกี่ปี เขาก็ไม่กลับมาสักที ฉันเห็นหนูโยนของเก่ามาบ้านฉัน ฉันก็เลย โยนของใหม่คืนไปนะ
เออ หนูขอโทษนะคะคุณยายหนูไม่ได้ตั้งใจจะเอาเปรียบคุณยายเลยนะคะคือหนูเห็นว่ามันได้ ก็เลยเคยตัว เลยไปเอาเรื่อยๆค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถ้า ฉันไม่ได้หนูช่วย ป่านนี้ ฉันเป็นไข้ช็อกตายไปแล้ว ต้องขอบใจหนูมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณยาย เออถ้างั้นเอางี้ไหมคะ ให้หนูช่วยคุณยายตามหาลูกสาวตอบแทนที่คุณยายเอาของดีๆมาให้หนูดีไหมคะ
เออ คือ
สวัสดีค่ะคนไข้ เป็นไงบ้างคะ
เขายังชั่วแล้วล่ะค่ะ ไม่ปวดเนื้อปวดตัว ร้อนๆหนาวๆแล้วค่ะ
ดีแล้วล่ะค่ะ ญาติคนไข้คะ ที่หลังอย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวอีกนะคะ วัยนี้ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมา โอกาสที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ย ยากแล้วนะคะ
เออคือพวกเราไม่ใช่ญาติของ
ได้ค่ะ ต่อไปนี้ฉันจะดูแลคุณยายให้ดีนะคะ
ค่ะ ถ้าน้ำเกลือหมดแล้วเนี่ย ก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ หมอขอตัวก่อนค่ะ
ไอ้มิ้ง ไปหาซื้ออะไรมาให้กินหน่อยดิ
อืม
หนู จะช่วยฉันตามหาลูกสาวฉันจริงๆเหรอ
จริงสิคะ ยิ่งถ้าคุณยายมีรูปที่เห็นหน้าชัดๆจะยิ่งง่ายในการตามหาเลยค่ะ
มี ฉันฉันมี
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคุณยายพักผ่อนนะคะเดี๋ยวถ้าน้ำเกลือหมดหนูจะพาคุณยายกลับบ้านเองค่ะ
เหลือเท่านี้แหละหนู บ้านฉันน่ะเคยถูกน้ำท่วม รูปมันก็เลยไปกับน้ำหมด
ไม่เป็นไรค่ะยาย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ว่าแต่ คุณยายได้ตามหาเขาจริงๆจังๆไหมคะ
เคยสิ เมื่อห้าปีก่อน ฉันคิดถึงเขามาก ฉันออกตามหาเขาด้วยตัวเองเลยนะ แต่ว่า เขาไม่ยอมออกมาเจอฉัน
ไม่ยอมเจอเหรอคะ แล้วคุณยายกับลูกสาวมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ ถึงขั้นไม่ยอมเจอกัน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าฉันพลาดไปทำให้เขาโกรธตอนไหน เขาถึงได้เกลียดฉันมากขนาดนี้
ไม่เป็นไรนะคะ หนูจะช่วยคุณยายเอง
ขอบใจมากนะ
ก็มาถูกหลังนี่นา ทำไมมันดูลางๆวะ
มาหาใครเหรอคะ
ใช่จริงๆด้วยอ่ะ
คนเป็นใครอะ แล้วมีลูกฉันได้ไง อ๋อ อย่าบอกนะว่า แกเป็นคนที่แม่ฉันจ้างมาเพื่อสืบเรื่องฉันอะ
เออไม่ใช่นะคะ ฉันอาสาตามหาคุณเองค่ะ คุณยายเขาอยากเจอคุณมากเลยนะคะ
ไม่ ต่อให้เอาช้างมาฉุดหรือว่าเอารถมาลากฉันก็ไม่กลับไปแล้วแกมีสิทธิ์อะไรมาอยู่ครอบครัวคนอื่นออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออคุณคุณใจเย็นก่อนนะคะ คุณยายเขาทรุดลงทุกวันเลยค่ะ เขาซื้อของกินของใช้ใหม่ๆรอคุณทุกวัน คุณกลับไปเยี่ยมเขาบ้างเถอะค่ะ
แกจะหาว่าฉันเป็นลูกอกตัญญูหรือว่าเป็นลูกเลวแล้วก็ช่างฉันไม่สน แต่ฉันไม่มีทางกลับไปเหยียบที่บ้านหลังนั้นอีกแล้วก็ฝากบอกยายแก่ด้วยนะว่ามันเป็นกรรมของยายแก่ที่เอาแต่ทำงานงกงกแล้วก็ทิ้งให้ฉันอยู่กับพี่เลี้ยงแบบทิ้งทิ้งขว้างๆวันนี้ฉันมีความสุขแล้ว เชิญยายแก่นั่นโดนเหมือนที่ฉันโดนเหรออ้าว
คุณคุณเดี๋ยวก่อนค่ะ
ไม่ต้องเข้ามานะ
คุณ คุณคะ ไปกับฉันเถอะนะคะ
มาหาใครเหรอครับ
อ๋อ ฉันมีธุระกับคุณจ๋านะคะ แต่ว่าตอนนี้ธุระของฉันเสร็จแล้วค่ะ
นี่มัน รูปเมียผมนี่ ถ่ายคู่กับใครอะครับ
นี่ คุณเป็นสามีของคุณจ๋าเหรอคะ นี่เป็นคุณจ๋ากับคุณแม่ของเขานะคะ คุณแม่ของเขาอยากเจอคุณจ๋านะคะ ฉันก็เลยมาตาม
แต่จ่าเขาบอกกับผมว่าแม่เขาเสียไปนานแล้วนะครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะฉันไม่มีอะไรแล้ว
อ้าวคุณ คุณ
จ๋าเขาไม่ยอมมาละสิ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ไม่เป็นไรนะ กินข้าวกันดีกว่า ฉันทำสุดฝีมือเลยนะ
หนูขอโทษนะคะคุณยาย ที่หนูช่วยคุณยายไม่ได้ คุณจ๋าเขาบอกว่าเขาอยากให้คุณยายรู้สึกเหมือนตอนที่คุณยายให้พี่เลี้ยงมาเลี้ยงเขานะคะ หนูก็ไม่เข้าใจ คงเป็นเพราะว่าหนูเกิดมาแล้วหนูไม่มีใคร มีแต่พี่เลี้ยงที่สถานรับเลี้ยงมั้งคะ
อย่าคิดมากไปเลยนะ ฉันกับลูกสาวอ่ะ ก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
นี่ คุณยายยังไม่หายไออีกเหรอคะ หนูว่าไปหาหมอดีไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร แค่ไอนิดหน่อยนะ เดี๋ยวก็หาย กินข้าวเถอะเดี๋ยวจะเย็นซะหมด
ค่ะ โอ้โห วันนี้ความดันขึ้นอีกแล้วนะคะคุณยาย ใช่ค่ะ เดี๋ยวหนูให้คุณยายกินยานะคะ
จ้ะ
ในงานคัดเลือกหญิงสาวไปเป็นเมีย พลอยเป็นคนจัดงาน คุณยาย ดื่มน้ำไหมคะ
เออ ก็ดีจ้ะ
วันนี้หนูไปทำงาน พี่ที่ทำงานหนูใจดีมากๆเลยค่ะคุณยาย เขาซื้อขนมจุกจิกมาให้หนูกินเต็มเลยค่ะ
อร่อยไปเลยละสิ
ค่ะ คุณยาย
ขอบใจ ที่ ดูแลฉัน มาตลอด
คุณยาย คุณยาย คุณยายค่ะ คุณยาย คุณพยาบาล
นางหวาน แกใช้มันยาอะไรออกสอบแม่ฉัน ถึงได้สมบัติทุกอย่าง เป็นเพราะแกคนเดียวเลย จนตาย แม่ก็ยังไม่ทำเพื่อฉัน นี่แม่เคยเห็นฉันเป็นลูกไหมเนี่ยเฮ้ยหาไว้
หยุดพูดจาอะไรโง่ๆสักที จนแม่คุณตาย คุณก็ยังไม่มาดูใจเลย คุณต้องการอะไรกันแน่
แกอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยวิเศษวิโสไปหน่อยเลย แกมาอยู่กับแม่ฉัน ก็เพราะเงินทองนั้นแหละ เด็กกำพร้าขาดความอบอุ่นอย่างแกเนี่ยก็คงเป็นได้แค่ตัวแทนฉันเท่านั้นแหละ แม่เขาก็คงเก็บแกไว้ เขาคิดถึงฉัน
จ๋าลูก แม่ขอโทษนะลูก หนูจะโกรธ จะเกลียดแม่แค่ไหน แม่ก็เข้าใจหนูเสมอนะ ต่อให้แม่ตาย แม่ก็ไม่มีวันหมดรักลูกสาวของแม่ ทรัพย์สมบัติทั้งหมด แม่ขอยกให้หวานเขานะ เพราะเขามาดูแลแม่ หวานเติมเต็มช่วงเวลาก่อนตายของแม่ ให้แม่มีความสุข แล้วก็รู้สึกอบอุ่น เหมือนมีลูกสาวอีกคน ยังไง แม่ก็รักจ๋านะลูก
หนูก็รักคุณยาย เหมือนเป็นแม่หนูแท้ๆคนหนึ่ง สมบัติพวกนี้มันจะมีค่าอะไรล่ะคะ ถ้าหนูต้องอยู่คนเดียว